สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันสบายๆครับกับเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปดูกันละกัน iHAVECPU ประกอบเครื่องรวดเดียวเลยฮะ ยี่สิบสอง เครื่อง ยี่สิบสอง จอนะครับ iHAVECPU ก็มีโอกาสได้ประกอบนะครับรวดเดียวเลยลูกค้าท่านเดียวสั่งรวดเดียวเลย ยี่สิบสอง เครื่อง ยี่สิบสอง จอ มูลค่ารวมกันเนี่ย สามแสน บาท i have ประกอบเครื่องเดียว สามแสน เกิน สามแสน ก็ได้ แต่ว่าประกอบถ้าเป็นเครื่องจำนวนมากๆประกอบได้ไหมสบายนะครับ ใช้คำว่าสบายแล้วกัน ซึ่งวันนี้อยู่ด้านหลังผมเรียบร้อยแล้วสำหรับ ยี่สิบสอง เครื่อง ยี่สิบสอง จอ มูลค่ารวมทั้งหมดน่าจะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน แต่ถ้าสมมติว่านับเฉพาะเครื่องอย่างเดียว ตกเครื่องละ หมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาท เครื่องละ หมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาท สเปคก็ไม่ได้แย่ไม่น่าเกลียดเขาเรียกได้ว่าทำงานทั่วไปอะไรอย่างนี้ได้รวมถึงเล่นเกมต่างๆนานาด้วยนั่นเองนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม สาม ปีอยู่แล้ว อันนี้เรารู้กับมือกันอยู่แล้วนะครับ i have ประกอบให้จัดสายไฟให้ลง Windows ให้ลง Driver ให้และเช็คทุกอย่างให้เป็นไปตามปกติ ซี พี ยู รันครบทุก core ทุก thread ไหมความร้อนปกติไหม core และ thread เห็นครบไหม แรมเนี่ยใส่ไป สิบหก กิกมัน Dual Channel ไหมเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี หรือยัง Dual Channel ไหมแล้วก็ Storage เห็นครบไหม Power Supply จ่ายไฟเพียงพอไหมคะแนนในการ test เนี่ยเป็นไปตามปกติไหมนั่นเองนะครับแล้วก็ผล test เนี่ยเป็นผมเองเจ้าของ iHAVECPU ที่ test เองกับมือทุกเครื่องไปดูผล test ก่อนไหมว่าเครื่องนี้แค่หมื่นกว่าบาทเล่นอะไรได้บ้างไปดูผล test กันเลยครับ
ลองเกมแรกเลยกันที่ Forza Horizon ห้า Full เอช ดี ครับ กราฟิกเป็นอะไรอะ Low สี่สิบเจ็ด เฟรม เฮ้ย มันเล่น Forza Horizon ห้า ปรับ Low ได้มันก็ไม่ได้แย่ เครื่องละหมื่นนะ แล้วไม่ได้ปรับต่ำสุดด้วย ไม่ได้ปรับต่ำแบบ very low ด้วย คือปรับเป็น low ปรับเป็น low มันยังพอไหวนะ ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก เฟรม ไฟในเมืองแฟนเป็นยังไงวันนั้นก็ แปดพัน ก็เล่นได้ดูแล้ว <laughs> กูว่ากูสงสารคอมกูกราฟิกเป็น Full เอช ดี ครับ off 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 normal normal off off ต่ำสุดที่ Full เอช ดี ฟาร์มเหรอครับ
ปกติขุดเหมืองค่ะใช่
เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะสนุกดีค่ะ
สนุกดีเหรอครับ เฮ้ย มันก็เล่นได้ มันก็คุยได้นี่หว่า เฮ้ย ไม่ได้แย่นะ เฮ้ย น้องเสื้อสวยจังเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ผมว่ามันสวยสุดแล้วครับเสื้อเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อ โอเคครับผม โอเคครับ เฮ้ย มันได้ว่ะ มันก็ตามราคาของมัน มันก็ทำได้ดีหรือเปล่าวะอ่ะต่อไป Valorant ครับ ปรับต่ำสุดที่ Full เอช ดี ครับ เอาดีๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฟรม เอาดีๆ แล้วก็ one tap ด้วย แล้วกูเอาเครื่องหมื่นเดียวยิงมึงอยู่ด้วย แค่นั้นแหละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม เอาดีๆ แล้วกู one tap ตลอดด้วย <laughs> เห็นปะมันก็หัวแตกหมดอะอ่ะต่อไป พี ยู บี จี ครับ หรือว่า พับจี นั่นเองฮะ Full เอช ดี ครับ ผมต้องปรับต่ำสุดอยู่แล้ว ปรับ very low อยู่แล้วครับ ห้าสิบ เฟรมมันก็ มันต้องปรับ low อะพูดตรงนะต้องปรับ low อาจจะไม่แรงมาก แต่ก็ถูถูไถได้ไหม มันก็ถูไถได้หรือเปล่าครับ เนี่ยมันก็พอถูไถได้หรือเปล่า ถ้าเป็นผมนะ Overwatch ทู อะ Full เอช ดี ปรับต่ำสุดเหรอ หกสิบ เฟรมงั้นเหรอ เฮ้ย มันเป็นเล่นกันประมาณ มันก็เล่นประมาณนี้อะผมไม่รู้ว่าสูงไม่สูงเนี่ย ห้าสิบแปด เฟรม กูยิงไม่ยั้งด้วย หกสิบแปด เฟรม Apex ครับ Full เอช ดี ครับ ปรับต่ำสุดครับ มันต้องเป๊ะ มันต้องเชะ มันต้องแชะ มันต้อง เนี่ย สี่สิบสอง เฟรมจังหวะไฟพอดีเห็นปะสามสิบ เฟรม drop มาอยู่แล้วฮะ แต่ว่าไหวไหมไหวครับ ประมาณนี้ FIFA ยี่สิบสองเขาจะเป็นยังไงครับ Full เอช ดี ผมปรับ Medium นะ ปรับกลางนะครับ เห็นไหม นี่คือ FIFA ยี่สิบสอง ปรับกลาง Full เอช ดี หนึ่งร้อยสิบ เฟรม โอ้ย มันก็เล่นได้แล้วเปล่าวะ ขึ้นมาตรงนี้บรูโน่เฟรนทำเกมได้ไม่ถึงบรูโน่ครับ มาติสตัดได้บรูโน่เข้าไปแย่งแย่งได้ประมาณนี้ร้อยกว่าเฟรม Display Screen Setting เป็น Smooth Full เอช ดี ไม่ลบรอยหยัก นี่ Tower Fantasy ก็มาสักเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ หกสิบ เฟรมนะครับ โอ้โหเสือดูดิ อะไรวะเนี่ย โอ้โห หัวเห็ด หกสิบกว่าเฟรม
เห็นไหมฮะ มันก็เล่นได้ตามสมควรอยู่แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูจำนวนก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เครื่องตรงนี้มูลค่า สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน จาก iHAVECPU เครื่องเดียว หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดังนั้นเนี่ย ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ สี่หกห้าศูนย์ จี หก core สิบสอง thread Turbo น่าจะ สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ หก core สอง thread จาก Ryzen ห้า สี่หก สี่หกห้าศูนย์ จี ตรงนี้นะครับ integrate ตัว Radeon Graphics เข้ามาด้วยนะเนี่ยมันสามารถเล่นเกมได้ตามที่ผมให้ดูผล test ก่อนนั้นเลยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดครับ จะเป็น ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค นะครับเมนบอร์ดจาก ASUS Prime ตรงนี้ ชิปเซ็ตเป็น เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค ครับ แรมเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันใส่เป็น Dual Channel สิบหก กิกนะครับ Bus Speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury แรมใส่ไปเป็นแบบแรมคู่เลยฮะ Dual Channel นะ ซี พี ยู รหัส G เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้แรมจากตัวแรมหลักนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะใส่เป็น Dual Channel และความจุ สิบหก กิกด้วยเพื่อให้มัน process ได้อย่างเต็มที่ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับจาก Antec Atom ครับนี่ฮะ Antec Atom วี ห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ดีจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์รางเดียวเนี่ย สี่สิบห้าจุดแปด แอมป์นะครับเน้นที่ไฟ สิบสอง โวลต์เพราะว่ามันจ่ายไฟกับ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนั่นเองนะครับที่มันกินไฟเยอะๆนั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวเคสครับจะเป็นตัว Aero Cool Evo Mini สีดำแล้วก็จะมีป้าย Tag iHAVECPU อันเนี้ยก็คือว่าการันตีว่าประกอบโดย iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน test ก่อนส่งให้ตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็ Storage ครับเป็น ดับเบิลยู ดี Blue สองร้อยห้าสิบ กิก Read Speed สามพันสามร้อย เมกประกันตรงนี้ ห้า ปี เรียกได้ว่าเครื่องนี้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะเป็นในหลักประมาณสัก สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ คราวนี้ขั้นตอนการประกอบขั้นตอนการ คิว ซี ขั้นตอนนู่นนี่ต่างๆ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมก็ประกอบเสร็จแล้วก็ คิว ซี เสร็จแล้วก็มาวางมาตั้งตรงนี้ผมเองก็ไลฟ์สดไปแล้ว แล้วก็อันเนี้ยเอาคลิปให้ดูด้วยดังนั้นเนี่ยอยากสั่งกี่เครื่องสั่งได้เลย จะ หนึ่ง เครื่อง สี่ ห้าแสนก็ไม่เป็นปัญหา หรือว่าจะสั่งรวดเดียว ยี่สิบสอง เครื่อง สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ลูกค้ารับเองที่นครนายกด้วยก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเนี่ยลูกค้าเลือกรับเองที่สาขาใหญ่ซึ่ง iHAVECPU ประกอบได้แบบโหวันหนึ่งนี่สามสี่ร้อยเครื่องนั้นเนี่ยสบายสบายอยู่แล้วดังนั้นฝากไว้ด้วยครับทั้งหมดนี้ ยี่สิบสอง เครื่อง ยี่สิบสอง จอ มูลค่าเกือบ สามแสน บาท ถ้าเฉพาะเครื่องอย่างเดียว ยี่สิบสอง เครื่องตัวนี้ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเครื่องเดียวๆยกไปเครื่องเดียวกลับบ้านไปเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ สี่หกห้าศูนย์ จี หก Core สอง thread ครับ แรม สิบหก กิกเท่านี้เล่นเกมได้ตามต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับดังนั้นฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยเหมือนเช่นเคยแล้วอยากสั่งครับ ข้อความ Facebook iHAVECPU ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU แล้วฝากกด Subscribe และอยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวจัดให้ครับจาก iHAVECPU ครับ